สวัสดีค่ะทุกท่าน ฝ่ายการศึกษาได้ดำเนินงานตามแผนการดำเนินงาน โดยมีบุคลากรปฏิบัติงานทั้งสิ้น สิบสี่ คน จึงขอรายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ งานส่งเสริมการเรียนรู้ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ การดำเนินงานโครงการให้บริการความรู้แก่นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการ การให้การต้อนรับผู้ที่มีความต้องการพิเศษเที่ยวสวนสัตว์จากศูนย์การเรียนเด็กป่วยในโรงพยาบาลบุรีรัมย์ ต่อมาได้จัดโครงการเรียนรู้ธรรมชาติ เพื่อการอนุรักษ์เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ได้จัดกิจกรรมโครงการส่งเสริม และเผยแพร่แหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ที่โรงเรียนบ้านโนนงิ้วงามร่วมกับโรงเรียนบ้านหนองช้างเอก อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ และฝ่ายการศึกษาได้ร่วมจัดนิทรรศการในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ร่วมกับหน่วยงานภายนอก ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง จัดกิจกรรมร่วมกับศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา สอง จัดกิจกรรมร่วมกับศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา สาม จัดกิจกรรมร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี สุรนารีจังหวัดนครราชสีมา สี่ จัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเกียรติคุณวิทยา ห้า จัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนอนุบาลนครราชสีมา และ หก จัดกิจกรรมร่วมกับโรงเรียนเมืองนครราชสีมาค่ะ งานสื่อการเรียนรู้ขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ได้จัดทำสื่อการเรียนรู้ประเภทต่างๆได้แก่ ออกแบบจัดทำป้ายข้อมูลสัตว์หน้าส่วนแสดง ต่อมาออกแบบจัดทำป้ายเกร็ดความรู้เกี่ยวกับตะกรวด และออกแบบป้ายเกร็ดความรู้เกี่ยวกับคาปิบาร่า การเผยแพร่ข้อมูลเรื่องราวของสัตว์ป่าผ่านช่องทางออนไลน์ทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ต่อมาได้จัดกิจกรรมถ่ายทอดองค์ความรู้ในหัวข้อเสือลายเมฆราชินีแห่งนักปีนป่าย นอกจากนี้ได้ร่วมเป็นคณะทำงานถ่ายทอดสดพิธี ประกาศผลรางวัล เค เอ็ม ไอ เอ็ม สองพันยี่สิบสี่ ณ โรงแรมรอยัลปรินเซสหลาหลวงกรุงเทพ ต่อมาร่วมเป็นคณะทำงานโครงการสำรวจพื้นที่ป่าหนองเต็ง อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ร่วมเป็นคณะทำงานถ่ายทอดสดงานสัมมนาทางวิชาการสัตว์ป่าสวนสัตว์ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และได้สนับสนุนตัดต่อคลิปวิดีโอ การจัดทำปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกองค่ะ งานวิชาการขอรายงานผลการดำเนินงานดังนี้ ได้จัดกิจกรรมห้องสมุดมีชีวิตเกี่ยวกับสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ กับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าในสวนสัตว์ ได้ดูแลทำความสะอาดห้องสมุดมีชีวิต และลานกระเรียนโลก สนับสนุนให้การต้อนรับนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการให้บริการความรู้ ได้ร่วมจัดนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ณมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี ได้เข้าร่วมประชุมสัมมนาทบทวนแบบประเมินครั้งที่สองผ่านระบบซูม และเข้าร่วมฟังงานสัมมนาทางวิชาการสัตว์ป่าสวนสัตว์ครั้งที่ สิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบซูม งานบริหารงานทั่วไปปฏิบัติงานดังนี้ รับเอกสารจากระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์จำนวน สองร้อยหกสิบสอง เรื่อง ส่งเอกสารเข้าระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์จำนวน ห้าสิบ เรื่อง แจ้งเวียนเอกสารและจัดเก็บเข้าแฟ้มให้เรียบร้อยพร้อมทั้งค้นหาเอกสารจากระบบสารบัญอิเล็กทรอนิกส์ตามที่ร้องขอ ได้จัดทำรายงานผลการดำเนินงานที่เกี่ยวกับตัวชี้วัดต่างๆของเดือนสิงหาคม จัดทำแผนการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับตัวชี้วัดต่างๆของเดือนกันยายน และสนับสนุนการดำเนินงานกิจกรรมจากส่วนงานที่ร้องขอ การดำเนินงานอื่นๆมีดังนี้ค่ะ โดยภาพรวมฝ่ายการศึกษาได้มีการดำเนินการจัดประชุมประจำเดือนเพื่อติดตามผลการดำเนินงานปัญหาอุปสรรค และแนวทางการแก้ไข จากนั้นได้เข้าร่วมอบรมความปลอดภัยอาชีวอนามัยสำหรับลูกจ้างทั่วไป และลูกจ้างเข้าทำงานใหม่ ได้เข้าร่วมพิธีประกาศผลและมอบรางวัลการประกวดผลงานการจัดการความรู้ และผลงานนวัตกรรมองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาได้เข้าร่วมพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และร่วมกิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ Big Cleaning Day ณ อาคารการแสดงแมวน้ำ และฝ่ายการศึกษาได้เข้าร่วมประชุมพิจารณาโครงการอนุรักษ์ โครงการ อาร์ ทู อาร์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และข้อเสนอวิจัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นอกจากนี้ได้เข้าร่วมนำเสนอผลงานรูปแบบโปสเตอร์ในงานสัมมนาทางวิชาการสัตว์ป่าสวนสัตว์ครั้งที่ สิบหก และในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าร่วมประชุมสัมมนาปิดการตรวจประเมินมาตรฐานแหล่งการเรียนรู้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ต่อมาคือแผนการดำเนินงานประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ค่ะ ฝ่ายการศึกษาขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ